เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าเฟิ่งห่าวของเรานั่นเองนะครับทุกคน วันนี้เรามาถึงตอนที่ 118 กันแล้วนะครับทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ หากใครนะครับอยากจะสนับสนุนการอ่านของลูกอิสานนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ทางช่องทาง True Money Wallet เลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทิ้งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างๆคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องขอขอบคุณเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเอามังงะที่ทางเพจพี่เขาแปลนะครับ มาทำช่อง YouTube ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ตามกฎของพวกท่านนั่นแหละ หากคุณชายห่าวได้รับอูจิง1ชิ้น ข้าจะขอเพิ่มให้อีก10ชิ้นเป็นการส่วนตัว แต่หากไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว เจ้าต้องคุกเข่า และเรียกข้าว่าท่านปู่3ครั้ง แล้วก็ไสหัวไปจากเมืองจูอันซะ หุบปากซะ คุณชายห่าวเฟิน คือแขกของข้า การดูหมิ่นคุณชายห่าวเฟิน หมายถึงการดูหมิ่น ยูเซียว ท่านเจ้าของยู ข้ายอมรับการเดิมพันของเขา แต่เพื่อความยุติธรรม ข้าไม่ต้องการอู่จิงของเจ้า หากข้าได้รับอู่จิง เจ้าต้องคุกเข่า และเรียกข้าว่าท่านปู่3ครั้ง ฮึ ข้ากลัวว่าเจ้าจะทำไม่ได้มากกว่า เอาสิ คุณชายห่าว ท่านไม่ต้องสนใจคนพวกนี้ก็ได้ ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วง ของท่านยู่ ขอเพียงแค่ท่านเป็นพยานให้ข้าก็พอแล้ว ข้ากลัวว่าพวกเขาจะไม่ทำตามที่ตกลงไว้ ข้าขอประกาศว่าการพนันหินของคุณชายห่าวเฟิน ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ก้อนนี้ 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 และก็ก้อนนี้ ฮึ ก็แค่พวกข้างถนนทั่วไป มันไม่ได้มีความรู้อะไรเลย มันแค่โชคดีจริงๆหรอ ที่มันได้อู่จิงมา10 วันติดนะ เอาล่ะ ท่านเจ้าของยู่ ข้าเลือกเสร็จแล้ว ทั้งหมดราคา 470,000 เหรียญทอง ฮึฮึมีแต่ขยะ อย่ารีบด่วนสรุปไป ระวังเจ้าเด็กนี่เล่นเล่ห์เล่นเหลี่ยมด้วย เปิดหิน ชงเชง กว่า มันเป็นขยะหมดเลย ทำไมถึงมีแต่ขยะล่ะ ไม่ใช่ว่าเด็กนี่คือเจ้าแห่งโชคลาภหรอกเหรอ นั่นสิ หรือว่าโชคของเจ้าเด็กนี่จะจบลงอยู่ตรงนี้งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าข้าจะชนะนะ อย่าเพิ่งรีบดีใจไป ข้าเชื่อในโชคของข้า เหลือหินอยู่อีกเพียงแค่5 ก้อน แต่เขากลับยังสงบนิ่งได้ เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้จริงๆ ข้าน้อยผู้นี้อยากให้ท่านยู่เป็นพยานในเรื่องของข้าและเด็กคนนั้น หินยังเหลืออีก5 ก้อน เป็นไปได้ไหมที่ท่านจะช่วยเปิดให้ข้า อะไรนะ มันมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะได้อูจริงด้วยหินอีกเพียงไม่กี่ก้อน ไม่มีทาง ข้าลองตรวจดูแล้ว หินพวกนี้มันไม่มีพลังวิญญาณเลย ฮ่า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 ดี ให้คนชราเช่นข้าตัดสินดีกว่าชะตากรรมสินะ ข้าเองก็อยากเป็นพยานในเรื่องโชคของคุณชายห่าวเช่นกัน ก้อนนี้ก็ยังไม่มีอีกเหรอ เหลืออีกแค่ก้อนเดียว แล้วด้วย ดูเหมือนโชคของเจ้าเด็กนั่นจะหมดแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือเพียงก้อนนี้ก้อนสุดท้ายแล้ว ด้วยหินขยะราคา 12,000 เหรียญทอง ข้าอยากเห็นนักว่าเจ้าจะได้อูจริงมายังไง เขาเป็นเด็กหนุ่มที่อาศัยโชคอย่างเดียวจริงๆหรอ เอ๊ะ อูจริง ได้ไงกัน ข้าไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้ จริงๆด้วย มันเปิดได้อูจริงจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับคุณชายหาวเฟินด้วย ที่เปิดได้อูจริง ตามที่ข้าพูดไว้ ข้าจะให้อูจริงเพิ่มอีก10 ชิ้น ครั้งนี้ข้าชนะแล้ว ถึงเวลาที่เจ้าต้องทำตามที่เดิมพันไว้แล้ว เจ้าคงไม่คิด ว่าข้าจะคุกเข่าให้เจ้าเด็ก ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าที่ไหนจริงๆหรอกนะ ทำไม ข้ายูเซียวเป็นพยานให้แล้ว เจ้าคิดจะหักหน้าข้างั้นเหรอ นั่น ท่านปู่ และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งกิ้งกังกิ้งกังกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนเรื่องมังงะที่ทุกคนแนะนำมานะครับแอดเองนะครับก็เข้าไปอ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ เดี๋ยวแอดจะเอามาลงช่อง YouTube ให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนนะครับ หากมีใคร แนะมีมังงะเรื่องไหนสนุกๆก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ